ครับสำหรับเว็บไซต์ที่เป็นองค์กรนะครับ หรือเว็บไซต์ที่มีการเขาเรียกมีการเขียนบทความต่อเนื่องอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็พอทำเสร็จแล้วเนี่ย ก็อย่าปล่อยให้บทความของคุณเนี่ยอยู่เฉยๆเปล่าๆนะครับ เมื่อคุณเขียนบทความเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณควรจะต้องแชร์บทความเหล่านี้เนี่ยเข้าไปสู่ social network ของคุณนะครับ หรือว่าแนะนำเพื่อนๆให้มาอ่านบทความ นะครับ ซึ่งปกติแล้วเว็บไซต์ของ Joomla เนี่ยที่ทาง WebGetGet ทำเนี่ยเราจะมีเครื่องมือในการช่วยในการส่งบทความนั้นเนี่ยไปยัง social network ต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าใครได้รับเว็บไซต์จาก WebGetGet แล้วเนี่ยเห็นเครื่องหมายเหล่านี้เนี่ยก็ ให้ท่านทำการแชร์บทความเหล่านั้นเนี่ยไปสู่ social network ของคุณนะครับ เพื่อให้ เขาเรียกว่าเว็บไซต์มีการกระตุ้นการเข้ามาของคนเข้ามาอ่านนะครับ เวลาเราเขียนบทความใหม่ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเว็บไซต์ที่เป็นพวกข่าวสาร เว็บไซต์ที่เป็นองค์กรนะครับที่มีการเคลื่อนไหวของบทความอยู่บ่อยๆ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเว็บไซต์ที่ทำแฟนเพจด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีง่ายๆนะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วถามว่าวิธีการแชร์เนี่ยจริงๆอาจจะไม่ควรสาธิตนะครับ เพราะใครๆก็รู้อยู่แล้ว แต่เพื่อให้เราเข้าใจเครื่องมือของ Joomla ด้วยนะครับผมถึง อยากจะสาธิตให้ดูว่าเราจะใช้เครื่องมือของ Joomla เนี่ยให้เป็นประโยชน์ได้ขนาดไหนนะครับ วิธีแรกนะครับที่เราจะมา แบ่งปันบทความของเรานะครับเข้าสู่ social network เนี่ยก็คือผ่านทาง Facebook นะครับ อันนี้ basic เลยนะครับ เพราะเรารู้ว่า Facebook ณ ขณะนี้เนี่ยดังที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็มีคนใช้งานเยอะมากที่สุดนะครับ วิธีการที่เราจะแบ่งปันเข้าสู่ Facebook ได้เนี่ย ถ้าเราสังเกตนะครับ เวลาเราเขียนบทความที่WebGetGet วาง prop วางตำแหน่งให้เนี่ย คุณจะพบว่าอย่างแรกเนี่ยเว็บ เราได้วางกดถูกใจเอาไว้นะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้คือกดถูกใจนะครับ ถ้าคุณกดถูกใจตรงนี้ปั๊บ เดี๋ยวกดให้ดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยบทความของคุณเนี่ยก็เข้าสู่ Facebook ของคุณแล้วนะครับ ผมเข้าไปที่ Facebook ของผมนะครับ ก็ปรากฏว่าเห็นไหมฮะ เข้ามาแล้วนะครับ มีการกดถูกใจเรียบร้อยนะครับ อย่างที่2ก็คือการคอมเมนต์นะครับ การคอมเมนต์เนี่ยที่ด้านล่างเนี่ยครับ เห็นไหมฮะ เราจะติดตั้งปลั๊กอินที่ทำให้คุณสามารถคอมเมนต์บทความนี้ได้ เมื่อคอมเมนต์เสร็จเนี่ยก็ยังโพสต์ไปยัง Facebook ของคุณได้อีกนะครับ ซึ่งจะทำให้เพื่อนๆของคุณเนี่ยได้เห็นว่าอ๋อคุณกำลังมีเขาเรียกมี activity ในบทความอะไรอยู่ แล้วคุณนำเสนออะไรนะครับ ซึ่งก็จะดึงให้คนที่เห็นเนี่ยเขา มาอ่านด้วยนะครับ หรือมาให้ความสนใจเข้ามาอ่านอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ บทความไหนที่ต้องการเผยแพร่ที่ต้องการการเผยแพร่มากๆเนี่ยควรจะ ทำการคอมเมนต์นะครับ เพื่อให้เว็บไซต์ เพื่อให้เว็บไซต์เนี่ยเกิดการเขาเรียกเกิดการกระเตื้องขึ้นมานะครับ เกิดมีการ มีความสัมพันธ์ในบทความนั้นนะครับ อันนี้ส่วนที่2นะครับ ส่วนต่อมาก็คือการแชร์เข้าตรงๆนะครับ การแชร์เข้าตรงๆเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราเข้า Facebook ของเราแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู เราก็จะต้องมาแชร์ที่สถานะของเราด้วยการ copy ตรงนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาแชร์ที่ตรงนี้ เห็นไหมฮะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย โอเค ผมจะไม่ทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าวิธีนี้เป็นวิธีเดิมๆนะครับ เราจะใช้เครื่องมือที่ ผมจะใช้เครื่องมือที่ Joomla มีมาให้เลยนะครับ นั่นก็คือการแชร์ด้วยเครื่องหมาย Facebook ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ จะสังเกตว่าเว็บไซต์ที่WebGetGet ทำเนี่ยจะมีเครื่องหมายแบบนี้แทบจะทุกเว็บ นะครับ เพราะว่าเวลาคุณทำบทความอะไรขึ้นมาก็ตามเนี่ย คุณจะต้องแบ่งปันไปยัง social network นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อความสะดวกปุ๊บคุณกดตรงนี้เลยนะครับ พอกดปุ๊บเห็นไหมฮะมาเลย คุณไม่ต้องไป Copy link ให้เสียเวลานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองแบบก็คืออย่างแรกเนี่ยบน Facebook ของคุณเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็หลักการง่ายๆนะครับ คุณก็ใส่อะไรบางอย่างแล้วก็กดแชร์ลิงก์นะครับ แต่ในกรณีที่คุณทำแฟนเพจด้วยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ควบคุมแฟนเพจทั้งหลายนะครับ เวลาที่คุณเขียนบทความอะไรในเว็บของคุณก็ตาม แล้ว คุณเขียนขึ้นมาปุ๊บเนี่ย คุณต้องการแชร์ไปยังแฟนเพจของคุณเนี่ย ให้คุณทำการเลือกในส่วนตรงนี้ให้เป็นบนหน้าของคุณตรงนี้เห็นไหมฮะ ที่หน้าของคุณเนี่ยก็จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยสถานะ ของแฟนเพจของคุณเนี่ย คุณจะส่งไปยังหน้าแฟนเพจไหนนะครับ เนื่องจากผมมีแฟนเพจเป็นจำนวนมากนะครับ มันก็จะมีให้เลือกเยอะเลยเห็นไหมฮะ อาจจะไปยังหน้าไหนบ้างนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ ตอนนี้ผมอาจจะเลือกส่งไปที่WebGetGet นะครับ แล้วก็เขียนแล้วก็กดแชร์นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ช่วยให้เพิ่มความสะดวกของ webmaster ในการช่วยแชร์บทความที่เพิ่งเขียนเสร็จนะครับ อย่าปล่อยบทความของตัวเองเนี่ยพอเขียนขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ไม่ส่งต่อให้ใครอ่านนะครับ แบบนี้ไม่ถูกนะครับ โอเค ผมขอกดทิ้งตรงนี้ก่อนนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับที่เป็นวิธีเขาเรียกเป็นวิธีโบราณเนาะแต่ก็สามารถยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ ก็คือการส่งบทความนั้นเนี่ยเข้าไปยังอีเมล นะครับ Joomla มีเครื่องมือในการส่งบทความนี้เข้าสู่อีเมล ทันทีโดยไม่ต้องผ่านอีเมลของคุณเลยนะครับ ก็คือเครื่องหมายตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ พอคุณกดปั๊บ ก็จะเกิด pop up ขึ้นมานะครับ ใน pop up ก็จะบอกว่าคุณจะอีเมลไปถึงใครนะครับ ใครคือผู้ส่ง แล้วก็อันนี้อีเมลของคุณนะครับ ในหัวข้ออะไร แล้วก็กดส่ง นะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งส่วนที่ช่วยทำให้การแชร์บทความไปยังอีเมล ของเพื่อนๆของคุณเนี่ยทำได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่มีอีเมลในส่วนของการประกาศ นะครับ ไม่ว่าจะประกาศอะไรก็ตามพอทำเสร็จปุ๊บ พอไปแชร์ใน Facebook แล้วคุณอาจจะยังไม่มั่นใจว่าคนคนนั้นเนี่ยได้รับบทความนั้นหรือยัง คุณก็สามารถเอาการอีเมลเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับองค์กรของคุณได้นะครับ ที่ผู้ส่งก็สามารถแนบได้หลายผู้ส่งนะครับ คุณก็ใช้เครื่องหมายคอมมาคั่นอีเมลแต่ละอีเมล นะครับ โอเคอันนี้ผมขอปิดนะครับ ทีนี้เราไปดูส่วนอื่นๆบ้างนะครับ นอกจาก Facebook อีเมล เราก็จะมาดูในส่วนของการแชร์ไปยัง social network อื่นๆนะครับ ซึ่งเครื่องหมายอื่นๆ ก็จะมีทั้ง myspace twitter นะครับ digg นะครับ ถ้าใครที่ทำ SEO นะครับ คุณจะรู้ว่า twitter เนี่ยเป็นแหล่ง SEO ชั้นดีนะครับเมื่อเรากดที่ twitter ปั๊บ นะครับ เครื่องมือก็จะ สั่งบอกคุณว่าโอเคขณะนี้คุณจะกำลังแชร์บทความนี้ไปยัง twitter นะครับ เนื่องจากผมยังไม่ได้ล็อกอินนะครับ ผมจะต้องล็อกอินใหม่นะครับ ผมทำการ sign in เข้าไปแล้วนะครับ ที่ Twitter ก็จะสร้างลิงก์นะครับ เราก็เขียนแนะนำนะครับ ครับเสร็จปุ๊บก็สั่งทวีต นะครับเป็นอันเรียบร้อยนะครับ ที่โปรไฟล์ทวีตของเราก็จะมีบทความที่เราเพิ่งแชร์มาจากเว็บไซต์เมื่อสักครู่นะครับ โอเค ทีนี้เนี่ย อันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นวิธีการแบ่งปันบทความนะครับ เราจะเลือกบทความไหนในการแบ่งปัน อันนี้ก็อยู่ที่เราแต่ละคนเราชอบใจบทความไหนเราก็แบ่งปันไปให้เพื่อนของเรานะครับ เว็บไซต์ไหนที่เป็นองค์กรนะครับ ควรจะช่วยกันแบ่งปันบทความเหล่านั้นไปยัง social network เพื่อโปรโมทประชาสัมพันธ์องค์กรของคุณนะครับ เว็บไซต์ตัวอย่างที่ผมนำมาเป็นตัวอย่างในวันนี้เนี่ยคือเว็บไซต์ของคริสตจักร เว็บไซต์ของคริสตจักรเนี่ยมันจะมีบทความดีๆเกิดขึ้น บ่อยแล้วก็ตลอดนะครับ เมื่อมีบทความก็ต้องมีการแบ่งปันนะครับ เพราะฉะนั้นคนในคริสตจักรคนในองค์กรนั้นก็ควรจะต้องนำเอาบทความเหล่านั้นเนี่ยไปแบ่งปันผ่าน social network ของคุณนะครับ เพื่อกระจายข่าวสารนะครับ ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ